วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เดินมาทางด้านหลังวัด ใกล้ๆกับป่าใหญ่ของวัดโปรดเกศ ก็มาเจอพวก ดอกไม้มวลหมู่ดอกไม้ยึดวัดหมดเลย อืม สวยจนแทบไม่อยากจะเข้าไปแตะ ไม่อยากจะไปตัดเลย ก็คงไม่ตัดเอาไว้ก่อน เอาไว้ให้ญาติโยมมาชมก่อน ญาติโยมอยากจะชมดอกไม้อยากมาถ่ายรูปกับดอกไม้ก็เชิญนะ สวยงามมาก เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นที่ปิกนิกมาชันเข้าป่าได้ เนี่ยลานตรงนี้น่าสนใจ มันใกล้ๆกับป่าเป็นปากทางเข้าสู่ป่าใหญ่